เออ โอเค โอเค
ท่านผู้ชม
เยอะแท้
ท่านผู้ชมจกกินในจอเราเด้อพุ่นน่ะ บ่อนมันท่านผู้ชม
ยังไม่ใช่บ่อนมัน นี่ตลาด
ส่ำนี้ก็ตื่นแต่ตื่นใจแล้วนะจ๊ะพี่น้อง พุ่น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  ค่อยซูมให้เบิ่งกันมาเปีย เพียเต็มจอพุ่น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  จกกินโลดน่ะ
จ้า แล้วตลาดเปิดไหมเนี่ย ตัวนี้แหละบักต้องนั่น
นั่นไงเหลืองๆ บักตอง ซิมิ
เหลืองพอไหม
ไหน
นั่นดิ กองอยู่นั่นดิ
นั่นแหละบักตอง ไหนฝั่งไหนอ่ะ
นี่สิ ไซส์นี้
เอาเนี่ย
ไซส์ใหญ่ 70 ไซส์เล็ก 50
ไซส์เล็ก 50 ไซส์เล็กจะมีแค่ฝั่งนี้ค่ะ พี่คะ เอาใหญ่นะ ใหญ่นะเยอะ
เราต้องเอาเนื้อเรียบหรือเนื้อสุกอะ
อุ้ย เส้นจันทร์สามถุง 100 อ่ะ
กินอร่อย
แต่ฉันจะซื้อไปจังได้
เพราะมันหวานเรากินไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวพร้อมเส้นจันทร์ อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
100 เดียวค่ะ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
เอาของป้าแกบหรือเอาของพี่เจ
เอาอย่างละหนึ่งก็ได้
เอาอย่างละหนึ่ง
เอาอย่างละหนึ่ง
มีผัดปูกับผัดไทย
เอาผัดปู
ผัดปูกับอันนี้นะ
ค่ะ
จ้ะ 200 ค่ะ ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ดาวปู เอ้า
น้ำปลาขวดน้อยก็มี หอยเป๋าฮื้อ แต่ใช้ผลไม้พร้อมเรียบร้อย
ยังไม่กลับไง
มาเห็นดงมันก็ไม่ได้นึกยากนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะไปเชียงใหม่นะเนี่ย ไปทำบุญที่วัด วัดพ่อ วัดบ้านพ่อ ริมปิง
อุ้ย สองถุงนี่ก็หนักอยู่เด้อพี่น้อง สองถุงนี่ก็ประมาณโลอยู่เด้อจ้ะเด้อ แต่ก็ต้องเอา เพราะอยากกิน แต่แม่น่ะสิไปแกะออก บ่เอาไปหมดดอกค่ะ แกะออกแล้วก็เอาถุงออกเนาะ เอาถุงออก แล้วรถขนทุเรียนเห็นว่าพุ่นพุ่น กระสอบมัดไว้ก็มี นี่ก็มังคุด มีฮอดไม้สอยพร้อม เพื่อให้เพิ่นไปเก็บมา แถวนี้มันจะเป็นตลาดผลไม้ อุ้ย นู่น สองคันเรียงกันเลยจ้า ถ้ารถมีคอกคือรถเก็บผลไม้แน่นอน นี่เนี่ย เข่ง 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 บ่มีคอกกะเข่งพี่น้อง ถุงละโลละพี่น้อง โลกะโลติละ ก็อยากกินเด้ เฮาบ่ได้กินอยู่นี่ เฮาก็ไปกินอยู่สวีเดนเนาะบาด อุ้ย แช่เส้นไว้ตั้ง 30 นาทีพุ้นเด้อ อุ่นน้ำปรุงจันทน์ แล้วก็คลุกคลุก มีน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยว อันนี้ของป้าแกรบ แล้วก็ผัดไทยด้วย
บุรี
จันทร์ฮะ จันทร์ฮะ อยู่ในเมืองจันทน์นะฮะ นี่เด้ร้านขายทอง ทองลง 1,000 เวลาขึ้นบักหลาย
วันนี้อ่ะ
ผู้ใดหมั้นกันแต่แต่งปีนี้นะเนาะ
ตาย ตาย
ตาย
ทอง 5 บาทว่าซั่นว่า
กันก็บ่ได้แต่งทนเลย เออ เดี๋ยวไปอีกนิดก็จะเจอร้านอัญมณี
พาดูนะคะ พาดู รจนาเจียระไน งานเจีย เพชรทอง
ตลาดพลอย เขาก็ปิดนี่แหละตลาดพลอยเนาะ ทั้งแถบนี้แหละ
วันนี้วันที่ 1 แล้วนี่เนาะ
ไม่ใช่ พรุ่งนี้พี่หมู วันนี้ 31
วันที่ 1 วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ก็พรุ่งนี้อะ
ก็พรุ่งนี้
หวยออกวันที่เท่าไหร่
ก็มื้ออื่นแหละเนาะ
อะโจ้ย
ก็ยังว่าเขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเขามาขาย นี่ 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 นี่จ้า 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 อยากได้อะไรก็ซื้อ
เขาขุดแล้วมาขายกันที่นี่อ่ะ
ไม่ มันมาจากเมืองนอก มาจากไหนต่อไหน
แค่
ถนนศรีจันทร์ ห้วยสะท้อน
เหมือนภูเขาล้อมรอบเลยเนาะ เทศบาลเมืองจันทนิมิต
ขวามือเป็นโรงแรม เราต้องไปอยู่ก่อน
เราพักเนี่ย
วันนี้
หิวข้าว
วันนี้พาผู้ชายเข้าโรงแรม
แล้วมันจะมีออฟฟิศไอ้นั่นอยู่นี่นะ
นี่เด้จิวเวลรี่ไง ศูนย์รวมอัญมณี อยู่ข้างโรงแรมเลยพี่น้อง
ซื้อเงินไป 3 บาท บอกซื้อ 20
ครับ
เนี่ยก็ได้ย่างผ่านนะพี่น้อง ย่างผ่านซื่อๆ บ่ได้ซื้อ
มันต้อง ถ้าเป็นโรงแรม
เฮาบ่มีนั่นปานใดพี่น้องเอ้ย
นี่คะ ตะแคงให้หน่อย
ชัดไหมอะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้รู้ว่าอยู่นี่ ว่าเรามาซื้อจากตรงนี้จริงๆ
พลอย พลอยนะคะ
มาจากไหนคะ
พี่น้อง พาผู้ชายเข้าห้องแล้วเนี่ย ไหนดูผู้ชายอ่างอาบเราเป็นยังไงผู้ชาย โอเซ่บอ เปิดแอร์แล้วบ่นี่
เปิดแล้ว
เฮ้ย เธอเอาเตียงไหน
ได้หมด
น้าเอาเตียงในน่ะ โอเคไหม
เตียงไหน
จ้าเตียงใน เธอเอาเตียงนอก
ได้หมด
โอ้ย เขาไม่แหมน้ำเหรอ
นู่น ใช่
แช่ไว้หน่อยเผื่อเราหิว มาชมวิวกันจ้า นะจ๊ะ
ตู้เย็นเสียบปลั๊กยังวะ
5 บาท 5 บาท เขาก็จะเสียบไว้ตัวมันเย็นอยู่
บอ
หันหลังสิ หันหลังสิ ไม่ต้องหันมา พาผู้ชายมา ภาพนิ่งนะ ภาพนิ่งนะ พาผู้ชายมานอนนะ
นี่ตู้เย็น
ฮะ ได้ไหมอะ
มีสวิตช์
มันเสียบแล้วนะ น้อยเปิดเมื่อกี้มันเย็นอยู่ อุ้ย ระวังตรงนี้เด้อ บาส
ผู้บัญชาการทหารบกก็มีความห่วงใยนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไปลงพื้นที่ไปติดตาม
ก็ไอเฮียและไอเจ๋มาเที่ยวนะจ๊ะ โอ้ย คือสิอิ่มแฮงเนาะ อิ่มมากมายใช่ไหม เขาให้เวลาเราเท่าไหร่ยังไง
ไม่รู้
Wi-Fi อะ Wi-Fi Wi-Fi เด้ เขาไม่ให้รหัสมาเหรอจ๊ะ
โดยได้สำรวจความคืบหน้าการก่อสร้างผนังบริเวณบ้านหัวฝาย ตลาดสายลมจอย แล้วก็บริเวณ
เอาบัส หัวเตียงมี Wi-Fi ไหม นั่นๆๆ ในโทรศัพท์มีไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ผลการดำเนินงานป้องกันปัญหาน้ำหลาก โดยเฉพาะแผนงานขุดลอกแม่น้ำสายแล้วก็แม่น้ำรวกค่ะ
เราพักที่นี่ค่ะ มันต้องมีดิ โอ้ย ฮ้อน เฮาอาบน้ำอยู่บ่ เฮากลับมาจั่งอาบ เอาจั่งใด มันมี Wi-Fi ได้บาส เขาคือบ่เห็นรหัส Wi-Fi วะ หรือมันอยู่ในพวงกุญแจวะบัส ไม่นะ ลองเข้าซิ เข้าได้ไหมอ่ะ
ต้องถาม
เคาน์เตอร์ ไม่มีรหัส มีหนังสือสวดมนต์ให้ด้วยนะ โอ้ย กูเห็นหนังสือสวดมนต์กูก็ขนลุกแล้ว กูย่างเข้ามาแล้วเด้อ อย่าหยอง อย่าหยองนะจ๊ะ เนี่ย พาผู้ชายเข้าห้อง